โอเคครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านผมนะวันนี้ผม GE CAST วันนี้อยู่ในเกม Mega Man Megaman Zero ผม <laughs> เกิดรู้ชื่อครับก็บอกว่าช่วงนี้ผมอาจจะค่อยทำคลิปอาจจะลดลงอย่างมาก เพราะว่าผมย้ายทำงานผมนะ ก็คือผมต้องย้ายไปอยู่ที่เมืองนะ ก็คือผมอาจจะไม่มีเวลาอัดคลิปแล้วก็มาตัดต่อนะ แต่ว่าผมจะอัด ตอนที่ผมอยู่บ้านแล้วผมก็จะมาทำการไปตัดต่อที่โน่นนะ แล้วก็ลงคลิปได้นะ ก็บอกเลยว่า ยากนะผมนะที่ผมจะมาลงคลิปได้นะ ก็คือตอนเนี้ยเราจะมาทำการ บอกอะไรนิดหน่อยนะฮะคือผมอาจจะลงคลิปช้านะผมนะ แล้วก็บวกที่ว่าผมไม่ได้ทำคลิปตลอดนะไม่อาจจะไม่ได้ลงแบบลงทีแบบ1วัน2วัน1วัน2วันอย่างงี้ผมอาจจะลงน้อยลงนะฮะเพราะว่า ผมทำงาน6วันแล้วก็ผมกลับบ้านก็คือวันเสาร์นะแล้วก็พักวันอาทิตย์ก็อยู่บ้านนะแต่วันจันทร์ก็ไปทำงานที่เมืองต่อนะคือไปอยู่ที่เมืองนะ ถ้าไปมาไกลไปมาไปมาก็บอกเลยว่าผมเหนื่อยแน่นอนฮะ โอเค แต่สำหรับวันนี้ผมนะเราจะทำการมาอัพอาวุธของโล่และชิลกันนะ เป็น EP 2.5 นะฮะ ก็ can shield can อาจจะไปไหนต่อดี เอานี่แหละกัน โอเคเลือกถูกแฮะ ก็คือใครที่สังเกตคิดนะทำไมพี่อยู่ดีอยู่คัสบีได้ล่ะอ๋อ ก็คือเซฟหายแล้วต้องเล่นใหม่ครับแค่นั้นเอง โทษทีครับ <laughs> ก็ ไม่อยากจะโกงอะไรแบบนี้แต่ว่า คือ หมูแมลง โอ้โห เป็นยังไงขอเคลียร์ก่อน คือที่ฟาร์มเราจะเป็นอย่างนี้นะผมนะ ผมจะเริ่มทำหอกก่อนนะฮะ ก็ให้เราจิ้มเรื่อยๆนะ อาจต้องใช้เวลานานเหมือนกันนะฮะ โอเค skill up ผมนะ you can now perfect A นะผมนะ ยืด A ยาวผมนะเป็น Tempo Attack ผมนะ ก็คือ3ฮิตนะฮะ ก็เข้าใจนะ ยังทำไม่ได้นะคือต้องตีปกตินะ ก็คือความเดินจากที่แล้วเนี่ยคือเรา ยังไม่ได้ แบบว่าครบนะเราแค่ได้แค่2ฮิตนะฮะ ชิลเราก็เพิ่งได้นะ โอ้ you can charge ผมนะ โอ้ โอ้ นะ โอ้โห อยากเห็นชาร์จแบบว่าเป็นตัวไม่แหลกนะ อ๋อเป็นการหมุนอย่างนี้ โอเค แต่ถ้าบวกธาตุอะ บวกธาตุอะก็มันก็จะแบบ อลังการแน่ๆเลย โอ้ย สีสวยนะ อันนี้เราก็ต้องปัดนะ จนกว่า มันจะเป็น skill ชาร์จเร็วนะ ผมแม่งก็นั่งจิ้มแบบ2แบบนะ คือผมไม่รู้ว่ามันได้หรือเปล่า แต่ว่าใครที่ทำตามผมก็ทำได้นะ ตอนนี้มันชาร์จนะฮะ ก็ต้องชาร์จให้เร็วขึ้นนะฮะ โดยการที่ตีอย่างนี้เลย โอ้ได้แล้วครับ skill เทปเปิลรถนะผมนะ ก็เต็มนะผมนะ ผมยังไม่ลองกระโดด dash เลย เอ้ย เท่อยู่นะ อยากเห็นแบบเด็ด มันทำอะไรไม่ได้นะพอไม่งั้นอะ โอเค ต่อไปก็จะเป็น ชิลผมนะ ซึ่งชิลเนี่ยต้องชาร์จนะผมนะ โอ้ ผมขอทำลายก่อนฮะ ซึ่งเราต้องชาร์จแล้วก็ ปาอย่างงี้ผมนะ คือเป็นอะไรที่แบบ เวล แต่เราจะต้องงี้ผมนะ ชาร์จแล้วก็ปา เรื่อยๆครับ <laughs> ต้องชาร์จแล้วปา แต่ว่าผมก็จะเปลี่ยนเป็นแทนนี่ครับผมนะ จะได้กดง่ายๆนะ กดตัว R ก็คือต้องตีอย่างงี้ใช่ไหม ไม่ได้ว่าตอนนี้เรายังไม่มีอะไรเรื่องการ ผมไม่รู้ว่ามันใช้ combo กันเลยหรือเปล่าไม่รู้อัพถูกหรือเปล่านะเพราะว่า มันมีแค่สามอัน ผมนึกไม่ออกว่าคือยังไง แต่ที่รู้คือดาบกับซอสกับโล่นี่คือโคตรโกงนะ โอเค skill up ผมนะคืออะไร You can now perfect A เฮ้ย เฮ้ย มันเร็ว เฮ้ยเร็วมาก เฮ้ย เฮ้ยเร็วมากนะคือไป combo กับตัว A ตัวดาบซ้อนนะมันจะเร็วมากนะเดี๋ยวผมขอไปลองกับปืนดูอาจจะเร็วขึ้นก็ได้ ดูนะ นี่โลนะ เฮ้ย เร็วเนาะ เฮ้ยไม่โคตรเท่เลย แล้วหอกอะหอกได้ไหม โอ๊ยอีกแก หอกผมไม่รู้ว่าติดหรือเปล่านะเดี๋ยวรอก่อน ช้าเพราะว่ามันไม่น่าจะเป็นหอกที่ดีละ ปืนกับดาบอาจจะเป็นที่ดีก็ได้นะเออดีดีเว้ย <laughs> ดีดีดี โอ้ไม่มีโล่นะลืมไป โอเคครับโอ้โห ชิวบูมแรงผมนะ skill up ครับ skill max ผมนะ you can now perfect A ผมนะ long run attack ก็คือ skill ครบนะผมนะ โอ้ โหสแปมมันมากโอ้โห นี่มัน ภาค6เลยนี่หว่า โอ้โห สุดยอดนะ โอ้โหเกือบตายขออนุญาตอาจจะดูโกงๆนิดนึงนะแต่ผมขอยอมนะ โอ้โหชิวโกง โอ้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 เจ็บเจ็บเจ็บ อะไร อะไร <laughs> โทษทีกูมีโล่ที่สี่ เอามานี่เอามาเด็ก อ๋อ ไม่มีความสามารถในนี้ด้วยเหรอเท่ว่ะ เฮ้ยนี่ มันทำอย่างนี้ได้ด้วยนะแบบว่าพอเราปาปุ๊บแล้วก็แบบ เนี่ย คือเป็นการโจมตีรอบๆผมไม่รู้ทำไงให้มันแบบหมุนแบบโดยที่เราไม่ต้องโดดอะ ลืมนะ ไม่ได้เหมือนกันนะลืม <laughs> โอเค ก็คือคลิปนี้บอกเลยว่าชิวกับโลโคตรโกง ดูโคตรเร็วเร็วผิดปกตินะ ก็เข้าใจนะว่ามันโกงแบบนี้นะกลับไปที่ฐานนะผมนะ โอเค สำหรับคลิปนี้ผมนะก็บอกเลยว่าเป็นการอัพที่ดุเดือดเหมือนกันนะ <laughs> แบบว่าผมก็ไม่รู้เรื่องอะไรแบบยังไงอะแบบผมก็เดาว่าผมต้องฆ่าแล้วก็พอได้ skill ใหม่ก็ต้องเอาใช้ skill ใหม่นะ โอเคแต่ปัญหาคือซิโร่โคตรเจ็บเลยครับเอ้ย เหมือนจะลืมของหรือเปล่าวะ ไม่ทราบเหมือนกันนะแต่ว่า ผมอยากได้เลือดเพิ่มนะ <laughs> โอเค งั้นก็ <laughs> ไปผมขออนุญาต <laughs> กลับไปที่ฐานเก่าผมนะ <laughs> ผมไม่รู้ฐานเก่ายังมีไอ้เหี้ยนี่อยู่หรือเปล่านะ อ๋อไม่มีเว้ย ไม่มีแล้วนะ โอ้ตอนนี้มีทางเข้าผมนะ คือทางนี้ที่ผมเห็นนะผมเห็นตั้งนานแล้วแต่ว่าผมไม่ได้เข้ามาแวะนะผมลืมโอ้มีไซเบอร์เอลเว้ย แล้วแต่คือปัญหาคือแม่งขึ้นยากด้วยนะ โอ้โหขึ้นยากครับ ชิบหายจริงๆ เอ้ยอีกชิ้นเดียว โอ้ขึ้นได้แล้วเว้ย โอเค งั้นก็ ผมใช้หอกเพื่อการดูว่ามันเป็นสีอะไรนะ โอเค เอาไม่ถึงเว้ย ไม่ถึงอีก โอเคโอ้เป็นสีนี้เหรอ คืออะไร ยูก็อตไซเบอร์ครับ โหขึ้นยากกันนะ เราจะไปดูว่าไซเบอร์เอลตัวนี้เป็นตัวอะไรนะเราจะไปลองกันตรงนี้เลย ถ้าได้เริ่มเพิ่มก็ดี จะได้จบจบเคไป ฟีดเอล อ๋ออะไรวะเนี่ย ตัวใหญ่นะ เป็น เอบัตทอน ซับทังซับแถงซับซับ ซับถัง ซับแทงนะ เป็น เฮ้ย เป็น โอ้โห1,200เชี่ยตังค์ไม่มี <laughs> โอ้โหชิบหายครับ โอ้ตังค์ไม่มีครับ โอ้ my god เหมือนจะเป็น ถัง E นะผมนะ ระดับพิเศษนะงั้นก็กลับไปที่ฐานครับ โอ้โห ได้เป็นถัง E ผมนะ สุดยอด ไว้ก่อนนะไซเบอร์เอลคงไม่เก็บหมดอะ เจออันไหนที่มันเป็นความลับได้ก็จะเก็บนะ โอเค อ้าว โอเคฐานอยู่นี่นะฮะ ก็เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยเราจะไปสู้ผมนะ ซึ่งเป็นด่านใหม่อีกแล้วนะ คือเราไม่คุ้นหน้านะ โอเคงั้นก็ see you again นะครับ goodbye ครับ แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ